รักษาการพชนะครับ ขอจับรางวัล3ชิ้นครับเป็นรถจักรยานครับเอาวางไว้ข้างล่างครับอันนี้รับโชว์เฉยๆ3ชิ้นครับหัวหน้าเรียนเชิญครับ มาท่องเที่ยวงานเทศกาลกระท้อนหวานในปีนี้นะครับก็มีของติดไม้ติดมือกลับบ้านกันนะครับสำหรับผู้ที่โชคดีนะครับ เหลือทองคำฮะ ท่านแรกครับคุณวิไลลักษณ์สิงห์ชัยครับ วิไลลักษณ์สิงห์ชัยอยู่ไหมครับ ผมข้ามเลยนะฮะผมไปอย่างเร็วท่านที่สองครับคุณรัชนีจำปาทิพย์ฮะ โอ้โหนามคุณจำปาทิพย์คุณโอ้ย เดินเอาของตัวเองไม่ได้ cancel ดีกว่าใจถึง cancel ดีกว่า cancel ให้ชาวบ้านดีกว่า รับไหมฮะ ระวังฮะค่อยๆขึ้นครับ ครับอันนี้ก็รับถ่ายภาพเดี๋ยวเราจักรยานด้านล่างนะครับ อีกท่านหนึ่งครับ คุณเตือนจิต ดอกสันเทียฮะ คุณเตือนจิตนะครับคุณเตือนจิตดอกสันเทียอยู่ไหมฮะ อยู่ฮะเชิญฮะเชิญฮะ จักรยาน3คันออกหมดแล้วนะฮะตอนนี้ ขอบคุณนะครับท่านนะครับ รักษาการนะครับพชนะครับ และท่านต่อไปครับขอเชิญสกลฮะ ครับสกลนะครับ จักรยานอีก3คันฮะ เดี๋ยวรับด้านล่างนะครับด้านบนเป็นตัวโชว์ครับ รางวัลปีนี้เยอะจริงๆครับท่านนายอำเภอนะครับเราก็รวมกับผู้ที่กับจัดงานนะฮะแล้วก็ผู้ที่สนับสนุนนะครับ จัดรางวัลมาให้มากมายท่านแรกครับคุณสมพิษวงศ์จักรศรีฮะ เชิญครับคุณพี่ปั่นจักรยานกลับบ้านนะฮะบ้านท่านอยู่แค่อ้อมน้อยแค่นี้เองฮะ ข้อแม้ว่าท่านจะปั่นจักรยานกลับนะฮะ มาถ่ายภาพด้านบนนะครับแล้วก็รับจักรยานด้านล่างนะครับ ท่านต่อไปเลยนะครับคุณวิชุดากิมสุวรรณฮะ คุณวิชุดากิมสุวรรณครับ เหลืออีกแค่4รางวัลนะครับเสร็จแล้วนะฮะหมดแล้วนะฮะ คุณวิชุดากิมสุวรรณครับอยู่ไหมฮะ ไว้ วนกันอยู่นี่นะ ท่านสุดท้ายครับคุณสาลีวัดดีลังฮะ คุณสาลีวัดดีลังครับ อยู่ไหมครับ อ่ะอันนี้แยกเลยฮะ ทั้งหมดครับขอบคุณครับขอบคุณท่านสกลนะครับขอบพระคุณนะครับแล้ว4ชิ้นสุดท้ายครับ ผมขอเรียนเชิญนะครับ